สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เจอกันในชุดแดงวันอาทิตย์ อ้าว ไม่ใช่ วันนี้วันอังคาร ผมแดง เสื้อหมากกะแลงสีแดง <laughs> ภูมิใจนำเสนอจ้า มื้อนี้นะพี่น้องนะ ออยสิมานำเสนอเมนู หัวหมูต้มพะโล้ หูหมู หัวหมู ต้มพะโล้ พูดชัดๆ ต้มพะโล้นะจ๊ะ จวดๆ โดยน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าคือเดิมนะคะ มะระ โอ้ย ไม่ใช่ มะระนะคะ มะระขมๆ ของเรานี่เอง แล้วก็นี่กระเจี๊ยบขาว แล้วก็หมากแตงกวา แล้วก็ผักข้างหลังเนี่ย สูอย่าง ผักสอก ผักชี ผักต้นหอมพี่น้อง มา จวด ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว โอ้ย น้ำลายไหล เบิดปีพอดีที่ อ้าว บ่ผ่า มื้อนี้บ่ผ่า เอาเลย ยาวๆ สะใจ จังหน่อย ผัก สู้ผัก กรอบๆ มา น้ำปดๆ กระเจี๊ยบขาว แซ่บพี่น้อง หวาน เจ้าได้ยินเสียงบ่ ผักชีลาว มันกับลูกบักเขือขึ้นตัว ผักชีลาว เนาะ จวด
ไม่ดู
วงการมะระขี้นกเข้าแล้วออกไม่ได้ เข้าแล้วเข้าเลย ช่วงนี้บักแตงกำลังแซ่บ อ่อนๆ เอาห่าออก เออ เดี๋ยวนะเว้ย คัก แซ่บ หุ่นดันหินหิน The best. อร่อย คำใหญ่แท้ ใหญ่โพด อ้าว ที่สุดของแท้ แข้งปาก แข้งขาแบบความ ปากแห้ง กรอบ มัน จวด จวด ให้ซื้อแบบเป็นหัวมาหั่นเอง ต้มเอง แล้วก็ยำ หมัก เอาละพี่น้อง ผู้ใดบ่ค่อยได้กินไปซื้อมาเด้อ กินให้หายอยาก แค่นี้แหละพี่น้อง เนี่ย ซื้อมา ซื้อมา เด้อบัดนี้ ผู้ใดมาเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า ฝากพี่ฝากน้องแล้วเด้อ ครับ <laughs> ก็เหมือนเบิ่ง ปลาทอด ปลาซิวแก้วเขาเจ้าทอดมาจ้ะ กินกับส้มตำ กินกับข้าวสวย กินกับข้าวเหนียว ได้เบิด กรอบดีดีพี่น้อง จิ้มมันจิ้มนี่แหละ แซ่บ แซ่บ เอาไปยำก็ได้ ที่สุดค่ะ โอเค ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแล้วค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกันมาสนับสนุนกัน คลิปหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวอีแม่ลาก่อน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครอง ขอให้ปังๆ เด้อจ้าเด้อ